สวัสดีค่ะ วันนี้นะมาเป็นแนวตั้งกันบ้าง คือวันนี้ทำเยอะมาก คลิปนี้ลงไป2คลิปแล้วใช่ไหม คือแบบ เยอะมากอะ <laughs> ดีเนาะ คือนี้นั่งตกเก้าอี้นะคะ ก็วันนี้มาเป็นแนวตั้ง นะ ก็วันนี้จะมาโชว์ผลงานการทำสไลม์ทั้งหมดของวันนี้นะคะ คือที่ให้ดูนี่ยังไม่หมดนะ ที่ให้ดูนี่เหลืออีกกระปุกหนึ่งกระปุกใหญ่นะคะ กระปุกใหญ่มาก เดี๋ยว คือตั้งกล้องด้วยกระปุกนั้น เอากล้องอิงไว้เดี๋ยว ชึบ นี่นะคะ กระปุกใหญ่มาก โอเคเรามาดูกระปุกใหญ่กันก่อน จะได้ตั้งกล้องต่อ เห็นไหม โอเค นี่นะคะ เป็นตัวนี้เลย คือเนื้อจะ มากนะคะ เดี๋ยวกระปุกนี้ก็ได้เชียว นี่นะคะ เนื้อดีอะ คือเนื้อตัวนี้จะไม่ค่อยยืดนะคะ แต่ว่าเนื้อตัวนี้จะเด้ง ฟูเห็นไหมว่าเนื้อมันแบบตุ้ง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 อันนี้คือเราใช้กาวไม่ถึงครึ่งของอันเนี้ย อันนี้คือจะสูตร อันนี้คือสูตรมั่ว โอเค เก็บนะคะ จะได้เป็นตั้งกล้องเหมือนเดิม ชึ้งโอเค มาตั้งกล้องที่เดิมกันดีกว่า วันนี้มา ตอนนี้มาเป็นแนวตั้งนะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นอันนี้นะคะ คืออันนี้ไม่ได้เรียงลำดับตอนทำนะ อันนี้เป็นสีชมพูอย่างนี้นะคะยืดมาก เป็นสิ่งที่ยืดมาก แล้วเนื้อตัวนี้ดีมาก คือเนื้อแบบดีมากอะ เดี๋ยวก่อน ขอออกมาจากฝาก่อนนะคะ ไม่ชอบให้มันติดฝา ใครชอบหรือใครไม่ชอบ อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ บ๊ายบาย นี่ยืดมากนะคะ โอเค วันนี้อาจจะทำได้ไม่ยาวนะ เพราะว่าแบบ คือจะบอกให้ว่า เมมเต็ม เมมเริ่มจะเต็มนะคะ แล้วก็จะมีนี่สลาม อันนี้ทำพร้อมกันนะคะ คือเป็นสีเหลือง อันนี้กลิ่นคาราเมล คือบางอันก็มีกลิ่น คือบางอันก็ไม่มีกลิ่น และอันนี้กลิ่นหกไป ไม่แน่ใจได้ถ่ายวิดีโอไว้หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ถ้าถ่ายไว้ก็เดี๋ยวจะเอาลงให้นะคะ คิดว่าไม่ได้ถ่ายนะ ไม่น่าจะได้ถ่าย คืออันนี้แกะแค่กระปุกเดียว ไม่เป็นไรแกะละ แกะแล้วแกะเลย นี่นะคะ คือ เนื้อดีมาก นี่เนื้อดีมาก เนื้อดีมาก ต้องรีบรีวิวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว กล้องเมมเต็ม แบตไม่หมดนะ ชาละ วันนี้ถ้าบอกว่าลงวิดีโอเยอะเกินก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะไม่ได้ลงนะ ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะได้ถ่ายวิดีโอให้ดูหรือเปล่านะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปสวนน้ำกัน แต่ว่าคือยังหา GoPro ไม่เจอนะ ก็เลยแบบ กำลังงงๆกับตัวเอง ว่าจะเจอหรือจะไม่เจอหรือจะยังไง นะ ก็เก็บ ก็ถ้าเจอ GoPro นะคะ ก็จะเอามานะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ถ่ายวิดีโอให้ดูไป เดี๋ยว นี่นะคะเป็นตัวที่ถ่ายวิดีโอให้ดูไป คือตัวนี้ก็เนื้อดีเหมือนกันนะคะ